นี่คือวิธีการป้อนอาหารนกน้อย
นกเขา
นกตัวนี้มีชื่อว่านกเขา
ลูกนกตกจากรัง รังอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ หารังไม่เจอ เริ่มจะกินเองเป็นแล้ว แต่ต้องใส่ปากลึกๆ ถ้ายังไม่ลึกมันจะกิน มันจะกินไม่ได้ จะหลุดออกมาจากปาก เพราะนั้นต้องจับปากใส่
มองกล้องด้วย นี่คือบรรยากาศรอบนอก
อยากลองให้อาหารนะ
และนี่ก็คือนกน้อย
ป้าอยากขอลองให้อาหารได้ปะ อยากขอลองให้อาหารได้ปะ
ตอนนี้เด็กชายธัญพัฒน์กำลังจะให้อาหารแล้วนี่โคตรหน้าใหญ่เลยอะ
ล้างมือให้ให้แห้งก่อนไม่เอาเปียก เปียก ล้างมือให้แห้งอุ๊บ
ตอนนี้ป๊าป๊าให้อยู่ เนื่องจากไอ้หน้าใหญ่คนนี้ชื่อว่าอุกอะ ก็ยังมือเปียก
เนยนิสัยไม่ดีตด ให้เลย